ครับสลามอะลัยกุมครับวันนี้พาพี่น้องนะครับขึ้นมาแอ่วบนบ้านม้งดอยปุยนะครับ ซึ่งเป็น สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่น่าเยี่ยมเยียนนะครับ เพราะใกล้เมืองเชียงใหม่นะครับ หมู่บ้านชาวเขาเผ่าม้งดอยปุย ตั้งอยู่บนดอยปุยห่างจากพระตำหนัก สาม กิโลเมตร เป็นทางลาดยางตลอด หมู่บ้านม้งดอยปุย เป็นหมู่บ้านที่น่าสนใจอย่างยิ่ง นอกจากจะเห็นสภาพความเป็นอยู่อย่างง่ายๆแล้วบริเวณรอบๆหมู่บ้านยังมีทิวทัศน์อันสวยงามยิ่ง และยังสามารถเห็นดอยอินทนนท์ที่อยู่เบื้องหน้าได้อย่างชัดเจนแหมตัว ครับก่อนจะขึ้นไป เที่ยวบนอุทยานนะครับเราก็จะพาพี่น้องนะครับ มากินข้าวซอยลุงสุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นข้าวซอยถือว่าเป็น signature ของบนดอยปุยก็ได้นะครับ พอข้าวซอยค่อนข้างจะรสชาติอร่อยนะครับข้าวซอยลุงสุรินทร์เจ้าเก่าเก่าแต๊ะๆนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นร้านข้าวซอยที่อยู่กู้ บนดอยปุยนี่มานานนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ผู้คนก็ค่อนข้างจะมากมายนะครับ มีทั้งแกงไก่นะครับ แกงเนื้อนะครับ รสชาตินี้กลมกล่อมหอมนะครับ เส้นข้าวซอยก็เป็นเส้นข้าวซอยแห้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นข้าวซอยที่นุ่มนะครับผม ดูหน้าตาก็น่ากินนะครับผม หัวหอมผักกาดดองก็ถือว่าเป็นของกู้กันนะครับ กับข้าวซอยนะครับ ครับก็มาลองลุยกันนะครับเนาะ ข้าวซอยนี่ค่อนข้างจะ รสชาติกลมกล่อมนะครับ พี่น้องดูนะครับว่า ความนิ่มอร่อยนะครับ ทั้งเส้นข้าวซอยทั้งเนื้อวัวนะครับ ที่เราได้รสสัมผัสมันค่อนข้างจะโอ้ บอกบอกยากนะครับ พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นข้าวซอยหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนเข้ามากินแล้วก็ติดอกติดใจกันนะครับเพราะถือว่าเป็นข้าวซอยในตำนานจริงๆนะครับ ผมก็อยากจะให้พี่น้องได้มาลิ้มลองกันนะครับสำหรับข้าวซอยดอยปุยนะครับลุงสุรินทร์เจ้าเก่าแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้าวซอยที่มันน่าพลาดนะครับ ถ้าขึ้นมาบนดอยแห่งนี้นะครับ ผม ก็เราก็จะเห็นคนมากินเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของร้านข้าวซอยนะครับ ก็จะเห็นทิวทัศน์เห็นดอยอินทนนท์นะครับเนาะ นะครับ แวะมานะครับ มาดอยปุยแวะที่ร้านข้าวซอยลุงสุรินทร์เจ้าเก่านะครับผม บ้านม้งดอยปุยนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ ซึ่งที่นี่มีชาวบ้านมาขายของที่ระลึกมากมายนะครับ มีเครื่องประดับเสื้อผ้าอาภรณ์ของฝากนะครับ มีชุดชาวเขานะครับคือเช่าถ่ายภาพ คนที่ชอบสมุนไพรก็มีให้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกของฝากนะครับ ก็สามารถจะซื้อไปฝากพี่น้องต่างลุ่มได้นะครับผม อย่างหมู่บ้านแห่งนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายบ่ว่าจะเป็นเส้นทางย้อนอดีตสู่วัฒนธรรมม้ง ครับเริ่มต้นก็จะพาพี่น้องไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับ บ้านม้งดอยปุยนะครับ ซึ่งภายในนะครับก็เก็บประวัติเรื่องราวนะครับเข้าของเครื่องใช้นะครับของอาพี่น้องเผ่าม้งนะครับ ประวัติต่างๆนะครับ ก็มีคือพี่น้องได้เสพหาความรู้กันนะครับ ก็ ภาชนะเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ที่พี่น้องชาวม้งใช้นะครับ เอาก็จะได้ไปสัมผัสกับของจริงๆตัวนะครับเนาะลานกว้างนะครับที่ไว้ประชุมไว้อู้คุยกันนะครับเนาะ โผล่มาที่สวนดอกไม้นะครับเนาะสวนดอกไม้นี่ก็ถือว่าเป็น ที่ signature นะครับที่เราบ่สามารถที่จะพลาดได้นะครับเนาะเป็นความ งดงามอีกแห่งหนึ่งนะครับที่หาได้ใกล้ๆเมืองนะครับ ดูดอกไม้นะครับ ก็ดูสดใสงดงามนะครับเนาะดอกไม้นี่ครับมีสุดปีสุดแล้งนะครับ ผมก็จะเป็นดอกไม้สวยๆนะครับเพื่อพี่น้องได้ชมกัน นะครับความงามของดอกไม้นะครับ ก็คือความงามของธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางบน ดอยนะครับปลายดอยนะครับ เพื่อจะไปสัมผัสกับกาแฟนะครับเนาะ กับบ้านดอยปุยเชียงใหม่นะครับเนาะเดี๋ยวขึ้นบันไดไปนะครับ พี่น้องก็จะไป แวะที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ ร้านกาแฟ ดอยปุยนะครับ ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่ ค่อนข้างจะอยู่บนยอดดอยนะครับ ครับในร้านก็มีบริการทั้ง กาแฟร้อนกาแฟเย็นนะครับครับก็เป็นร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับ ที่น่าหลงใหลนะครับ จากข้างบนนะครับเราก็จะเห็นทั้งอาหารนะครับ ทั้งธรรมชาตินะครับ ร้านแห่งนี้นะครับ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ สนุกจนเหนื่อย
ครับนี่ก็เป็นทิวทัศน์ที่มองจากร้านกาแฟนะครับ ที่เรานั่งดื่มกาแฟกันอยู่นะครับเนาะก็อย่าได้แล้วนะครับ พี่น้องนะหากว่าถ้ามีโอกาสได้มาเชียงใหม่นะครับ ก็ นึกถึงนะครับ บ้านม้งดอยปุยอีกสักแห่งหนึ่งนะครับ ไว้ในอ้อมใจนะครับเพื่อว่าพี่น้องจะได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตนะครับ ของพี่น้อง พื้นถิ่นนะครับ พี่น้องชาติพันธุ์นะครับ เป็นสิ่งที่ยากสัมผัสนะครับในชุมชนอื่นๆนะครับ เป็นธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่ใกล้เมืองนะครับ เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ ฝากบ้านม้งดอยปุยไว้ตัวนะครับผม